สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตส่งงานนะครับผม มาแนวดำยิงกันบ้างนะครับผมตอนนี้ก็เป็น ไซส์80 เซนนะครับ80 80 กว่า 80 82 83 เซนเนาะ ต่อท้ายออกมา เดี๋ยวมาขึ้นยางให้ดู นะครับ วิธีเกี่ยวเชือกก็ ของผมก็จะเป็นเกี่ยวแบบนี้นะฮะ ใส่ลูกดอก นะครับ มันจะมีเกี่ยวแขนออโต้เนาะ ปึ๊บเกี่ยวตรงนี้เลย นะฮะผมจะมีเหล็กสแตนเลสตรงนี้นะครับ เกี่ยวปึ๊บหลบมา ขึ้นธรรมดาครับผมขึ้นง่ายๆ เก็บยางเก็บเชือกนะฮะง่ายๆ นี่ผมให้ไป รวม3 เมตรเลยนะฮะยาง แค่นี้ครับ แล้วก็ขึ้น 3 เส้นตึงๆเลยนะฮะ เรียบร้อยครับผมนะฮะ standby พร้อมยิงได้นะฮะ ยิงปืนดำยิงนะครับ ส่วนมาก พยายามอย่ายิงเล่นบนบกนะครับ มันอันตรายเนาะ อันนี้ก็มา test ยิงให้ดู นะฮะ test ระบบเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะยิงไปที่ลังกระดาษนะครับผมระยะใกล้ๆนะครับดำยิง แรงมากนะครับผม ทะลุไปเลย เดี๋ยวดูตามไปดูลูกกันนะครับ ดูเลยนะฮะ ทะลุทะลุ ทะลุทะลวง โดก็ไม่เหลือนะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับผม ตัวนี้นะครับลูกดอก ก็จะเป็นลูกดอกหัวเป็นสแตนเลสนะครับผม ขนาด 5 มิลนะฮะ เป็นเหล็ก PCY 5 มิลต่อหัวสแตนเลสครับเงี่ยงพับสแตนเลส นะฮะ ครับ ผมจะทำเป็นเชือก แหวนตัวนี้นะครับแหวนเก็บเชือกนะฮะ ร้อยเชือกจากลูกดอก นะฮะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ บางเจ้าก็ จะเป็นที่ผูกเชือกนะฮะตรงเงี้ยง ฉลามตรงนี้นะครับ มาดูใกล้ๆนะฮะ นี่เลยเดี๋ยวเก็บ สอดเข้าไปใต้เชือกนะฮะใต้ยางเนาะ เก็บเชือกให้ดูอีกทีนึงนะครับจะมี เห็นไหมฮะเป็นหมุดสแตนเลสฝังไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะปึ๊บมาอย่างนี้ นำมาเกี่ยวที่แขนเกี่ยวนะครับ กลับมา2รอบ นะรอบที่3จะไม่ถึงนะครับผม ก็ดึงที่ กันกระชากปุ๊บนะฮะเขาเรียกยางกันกระชากเนาะผมจะมีลูกหมุนตรงนี้ให้นะครับ เป็นลูกหมุนตัวเล็กๆนะฮะ แข็งแรงโอเคครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูรูปร่างแบบไม่มีเชือกไม่มียางเนาะ อันนี้ก็เป็นของ นะในห้อยเคนนะครับผมก็ นะแกก็โอนมาเรียบร้อยแล้วส่วนอีกกระบอกหนึ่งก็ของพี่พิชิตนะครับ สเต็ปเดียวกันเลยนะผมรอยางอยู่นะครับยางหมดสั่งยางมาอยู่นะครับ อันนี้แกโอนหมดตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนะฮะ <laughs> ขอบพระคุณมากด้วยนะฮะก็สเต็ปงานเช่นเดียวกันครับ นะฮะดูจะมีเหลี่ยมนิดๆนะฮะแต่ว่าขัดให้แบบลื่นมือนะครับผม มีรูปมีเหลี่ยมนะครับก็ รูปทรงประมาณนี้ครับ ยางนี่สามารถอัดได้ถึง4เส้นนะฮะ แต่3เส้นก็จุกแล้วครับยิงใต้น้ำเนาะ ไอโดตัวเป็น10โลก็ไม่เหลือครับ ให้ดูใกล้ๆ จะมีโลโก้นะฮะโลโก้ช่างแป๊ะนะครับแกะลง เหมือนกันนะครับผม ครับ นี่ โลโก้นะฮะ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ2ตัวนี้ สนใจก็ทักมาได้นะครับผมราคาอยู่ที่ 2,200 รวมส่งนะครับ สำหรับไม้ประดู่เนาะ แกะกันลื่นมือจับนะครับก็จะเป็น ดูให้ดีนะฮะมันจะมี เป็นแกะลายนะฮะเป็นลายเหมือนคล้ายๆคลื่นน้ำนะฮะหรือว่าน้ำกระเด็นน้ำกระเซ็นไป นะฮะปึ๊บ แปะตรงนี้แล้วกระเด็นประมาณนั้นนะฮะแล้วแต่คนจะมองเนาะ <laughs> เอาพอดูได้นะครับผมโอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ก็เดี๋ยวผมลงให้ดู ฝากติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อย่าลืมนะครับ 061 977175 นะครับ เบอร์ ID Line นะฮะทักมาคุยกันก่อนได้ ขอบคุณครับ